สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Dday Cars นะครับผมวันนี้มาอัปเดตสต็อกวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมวันนี้มีรถเข้ามาในเดือนนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คัน แต่ที่ผมมาทำคลิปวันนี้รถยังมาไม่ครบนะครับผมรถยังมาไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คันนะครับผมไปดูกันว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะใครที่กำลังหาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นรถตู้ไฮเอทนะครับผมรถตู้หน้ายาวหลังคาเตี้ยหรือว่าจะเป็นอ่า revo นะครับผมเป็น cab นะครับผม open cab นะแล้วก็สี่ประตูนะครับผมเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีในส่วนของ Isuzu นะครับผม หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว Highlander เป็นสี่ประตูนะครับผมแล้วก็จะมีรถตู้ หน้ายาวหลังคาสูงเข้ามาด้วยนะครับผมไปดูกันว่ามีคันไหนที่น่าสนใจแล้วก็ คันไหนสวยๆสภาพดีๆบ้างไปกันดูกันเลยครับ มานะครับผมวันนี้มาอัปเดตสต็อกนะตามที่ผมแจ้งนะไปดูกันว่ารุ่นไหนน่าซื้อรุ่นไหนน่าจับจ้องนะครับผมรุ่นไหน ที่ สภาพดีรุ่นไหนไม่น้อยนะครับผมรถเพิ่งเข้าใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันแต่บอกก่อนนะครับผมยังมาไม่ครบนะยังมาไม่ครบ ยังมาไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันนะให้ดูกันก่อนว่ารถแต่ละคันนะครับผม มาสภาพไหน มันเป็นยังไงรถก่อนตรวจสภาพนะครับผมทุกคันก่อนตรวจสภาพนะต้องย้ำนะครับผมก่อนตรวจสภาพนะครับผมยังไม่มีรอยยังไม่มีรอยการวงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมรถเพิ่งมาลงนะนะครับผมวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวไฮเอ็ดนะครับผมเป็นตัวไฮเอ็ด นะครับ หรือก็จะเรียกว่าอ่ารถตู้หน้ายาวหลังคาเตี้ยก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะเรียกกันนะนะครับผมอันนี้เข้ามาด้วยกันอยู่สี่คันนะทะเบียนสามตัวทั้งหมดเลยนะเริ่มต้นตั้งแต่สอง หนึ่งศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หกนะครับผมมีทั้งหมดอยู่สี่คันนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่คันนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะผมยังไม่รู้ปีนะว่ารถเป็นปีอะไรนะครับผมเลขไมล์เท่าไหร่ยังไม่ทราบนะยังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวให้ราคาลงกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมมา อัปเดตราคาให้ดูนะครับผมอัปเดตราคาให้ฟังนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมวันนี้มีรถให้เลือกมากมายแล้วนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว กระบะแคปนะครับผม revo นะครับผมเป็นตัวกระบะแคปแต่เห็นพี่ๆบอกว่าตัว revo นี้นะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบ นะนะครับผมปี สิบเก้าจุดปี สองพันยี่สิบ นะครับผมปี สิบเก้าจุดปี สองพันยี่สิบ นะ revo cab นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดามี Carryboy ทุกคันนะครับผมมี Carryboy ทุกคันอ้อลืมแจ้งนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันนี้จะรวมๆกันมานะจะคละกันมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับผมรถเก๋งนะกระบะแคปนะครับผมสี่ประตูอะไรเอ่ยต่างๆนะครับผมจะรวมๆกันมาจะไม่ได้มีเฉพาะรุ่นอ่า สี่ประตูรุ่นกระบะแคบอย่างเงี้ยจะไม่ไม่มีรุ่นย่อยนะพี่นะนะครับผมจะไม่ได้ จะไม่ได้แยกมานะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันนี้จะรวมๆกันมาเลยนะครับผมจะคะกันมาว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนของตัวกระบะแคบ revo นะครับผมปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะนะครับผมเห็นพี่ๆ เซลล์เขาบอกมานะครับผม ฮะราคาก็คาดว่าจะอยู่ประมาณไม่อยากให้เกินสักสามสิบเจ็ดแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้เกินสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะนะครับผมแต่ต้องรอราคาอีกทีหนึ่งว่าราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับผมต้องรอราคาอีกทีหนึ่งว่าราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับผมเห็นพี่บอกว่าก็น่าจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดไม่อยากให้ข้ามสี่นะครับผมไม่อยากให้ข้ามสี่นะนี่คือรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับผมเป็นของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะนะครับนี่เป็นหนึ่งส่วนเท่านั้นที่ทยอยลงเข้ามานะมีตอนนี้โซนนี้ก็จะเป็นของตัว revo Cab นะครับผม revo Cab นะนะครับผมปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเลขไมล์แต่ละคันนะครับผมยังไม่ทราบนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับผมใครดูคลิปนี้จนจบแล้วนะ อยากเข้ามาดูรถก่อนราคาเปิดมาเลือกรถที่ชอบมาเลือกมาเลือกรถที่ใช่ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะพี่นะสามารถเข้ามาดูรถได้นัดเข้ามานะครับผมชอบคันไหนพี่ค่อยจองคันนั้นก็ได้นะครับผมทีเนี้ย พอราคาเปิดจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมมาตอนนี้ยังมีเวลาตัดสินใจก่อนที่ราคาจะออกนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันเดี๋ยวจะทยอยลงมาตอนนี้ยังลงมาไม่ครบนะมี รถเก๋งด้วยนะรถเก๋งก็จะเป็น Vios นะครับผม Vios นะเจนนี้นะครับผมเจนนี้ Vios นะจำอ่า ถ้า ถ้าคิดไม่ผิดนะไม่ไม่ปีสิบเก้าก็ปียี่สิบนะถ้าคิดไม่ผิดนะ Vios นะครับผมสำหรับ Vios นะอ่ะไปดูอีกหนึ่งโซนนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่ารถที่เข้ามาใหม่นะมันมีรุ่นอะไรกันบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า Revo Cab นะครับผม Revo Cab นะซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะมาในส่วนของ Revo Cab นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันจะเป็นปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะครับผมปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะสำหรับ Revo Cab ทุกคันนะครับผมปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมรถเป็นเกียร์ธรรมดานะนะครับผม สภาพภายนอกก็ยังไม่มีการตรวจเช็คอะไรเลยนะพี่นะยังไม่มีการตรวจเช็คอะไรเลยนะครับผม ก็ถามว่ามีรอยไหมมันก็มีเป็นบางคันนะพี่นะบางคันตาตามที่สายตาผมเห็นแล้วกันเนาะนะครับผมมันก็มีรอยเป็นบางคันแล้วก็มันไม่มีรอยนะครับผมมันแล้วแต่คันนะพี่มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับผมมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะนะครับผมนี่มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับผมรถปีเดียวกันนะครับผมราคาก็อาจจะไล่เลี่ยกันนะครับผมนะสำหรับอ่าในส่วนของ Isuzu นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Hi-Lander นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ปียังไม่ทราบว่าเป็นปีอะไรนะครับผมเลขไมล์ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นปีอะไรเอ้ยเลขไมล์เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ ที่ผมเคยขายไปก็อยู่ประมาณ สี่ สี่แสนเกือบ ห้าแสนนะครับผม สี่แสนเกือบ ห้าแสนรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สี่แสนเกือบ ห้าแสนแล้วกันเนาะนะครับผมตอบ เยอะๆเข้าไว้นะครับผมตอบเยอะๆเข้าไว้นะนี่นะครับผมสำหรับ Isuzu นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Highlander เนี่ยนะจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ประมาณ สาม คันนะครับผมจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ สาม คันนะครับผมแล้วก็รถสีฟ้านะครับผมจะไม่พูดแบรนด์นะดูเอาเองนะครับผมรถสีฟ้านี่จะเป็นเกียร์ออโต้นะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมมีประมาณอ่าถ้าเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นี่น่าจะมีประมาณอยู่ประมาณ สักประมาณสิบคันนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมว่าสี่ประตูเกียร์ออโต้เนี่ย มันมี กี่คันนะครับผมอ่ะสีเดิมของเขาเป็นสีขาวนะครับพี่นะสีเดิมของเขาเป็นสีขาวพวกสติกเกอร์เนี่ยสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะครับผมจะเป็นสติกเกอร์นะก่อนส่งมอบล้างสปาภายในลอกสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับผมรถเดิมของเขาเป็นสีขาวนะเนี่ยใครอยากได้สีเดิมสำหรับรถตู้อ่ารถสี่ประตูนะเนี่ยพี่เอาซื้อ ที่รถ wrap สติกเกอร์ได้เลยนะครับผมซื้อ รถ wrap สติกเกอร์ได้เลยนะครับผมนี่สำหรับ ใครอยากได้รถสีเดิมนะนะครับผม ใครอยากได้รถสีเดิมนะฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าหัวเดี่ยวตู้บานสไลด์ข้างนะครับผมอีซูนะครับผมตู้บานสไลด์ข้างนะนะครับผมนี่เข้ามาสามคันเดี๋ยวสามคันนี้นะครับผมสำหรับตู้บานสไลด์ข้างเนี่ยเดี๋ยวราคาออกวันนี้แหละนะครับผมวันที่หนึ่งสิงหานะเดี๋ยวใกล้จะออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวใกล้จะออกแล้วนะสำหรับ revo Cab นะครับผมราคายังไม่ออกนะเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าราคา revo นะครับผม revo Cab เนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะ อีซู หนึ่งจุดเก้า นะครับผม อีซู หนึ่งจุดเก้า ก็ มีอีกหนึ่งคันนะครับผมอยู่โซนฝั่งนี้นะนะครับผมก็ราคาน่าไม่น่าเหยียบ ห้าแสน นะครับผมราคาไม่น่าเหยียบ ห้าแสน นะสำหรับใครที่อยากได้อีซูเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมตัว Highlander นะนะครับผมราคาไม่ข้าม ห้าแสน นะครับผมนี่พูดเป็น guideline ให้นะนะครับผมพูดเป็น guideline ให้นะครับผมที่ผมเคยขายแล้วกันเนาะนะครับผมราคาไม่เกิน ห้าแสน นะนะครับ อ่ะในโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นรถตู้นะครับผมรถตู้นะแล้วก็จะมีรถตู้ รถตู้ไฮเอ็ดด้วยเอ้ยขออภัยเป็นปานเจตี้นะครับผมนี่รถตู้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะนะครับผมเป็นสีขาวเข้ามาด้วยกันอยู่ประมาณห้าคันนะครับผมห้าคันนะรถตู้นะครับผมส่วน revo คันนี้นะครับผมเป็น gen ใหม่เลยนะครับผมเป็นตัวใหม่เลยก็น่าจะเป็นปีไม่ปียี่สิบ ไม่ปียี่สิบสองก็ยี่สิบสามนะพี่นะเป็นหน้านี้นะครับผมเป็นตัว Highlander นะครับผมเป็นตัว Highlander นะ เป็นตัว Highlander เป็นตัวสูงนะครับผมสี่ประตูตัวสูงเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นเกียร์อะไรนะครับผมอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะราคายังไม่เคยขายพี่ว่าราคา gen เนี้ย ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเป็นเกียร์อะไรเอ่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับรถคันนี้นะครับผมตัว Vigo อ่ะ revo นะครับผมตัวสี่ประตู Highlander นะครับผมอ่ะ นะครับผมตัวนี้หน้าใหม่ไม่ใช่ Rocco นะนะครับผมเป็นตัวขับสองนะนะครับผมเป็นตัวขับสองเป็นตัวตัวใหม่นะหน้าใหม่หน้า gen ใหม่นะครับนี่นี่เป็นรถหมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งคันก็จะเป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า ตัว Highlander เหมือนกันนะครับผมสี่ประตูนะเกียร์ออโต้นะครับผมสี่ประตูเกียร์ออโต้สำหรับตัว Isuzu เนี่ยมีด้วยกันอยู่สี่อ่ะสามคันนะครับผมสามคันไม่รู้ว่าจะเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันก็จะมีคละกันมาแบบนี้นะครับผมคละกันมาแบบนี้นะอ่ะอีกหนึ่งคันอยู่ข้าง Isuzu ก็จะเป็นตัว มาเจตี้นะครับผมมาเจตี้นี่ ผมดูว่าแหละปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสน นะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสน ถ้าเป็นรถมาเจตี้ประเภทนี้นะครับผม นะเลขไมล์จะไม่น้อยเลยนะครับผมจะเลขไมล์สูงพอสมควรนะเลขไมล์ต่ำสุดที่ผมเจอนะครับผมประมาณ สามแสน นะ สามแสน นะครับผม เลขไมล์สูงสุดก็อยู่ที่ ห้าแสน นะพี่ ห้าแสน นะครับผมคันนี้ ห้าแสนเจ็ด นะนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะกันนะครับผมอยู่ประมาณนี้สำหรับมาเจตี้นะแต่ว่าสภาพภายในบอกเลยว่าสวยนะครับผมสภาพภายในของมาเจตี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับผม กั้นเป็นโซนนะสำหรับคนขับกับผู้โดยสารนะเดี๋ยวพาไปดูภายในแล้วกันสำหรับ เจ้า มาเจตี้โอ้ร้อนมากนะครับผม นะอ่ะมาดูนะครับผมนี่ นี่คือภายในของมาเจตี้นะครับผมมาเจตี้ ราคายังไม่ทราบรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมราคายังไม่ทราบรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะนี่เห็นไหมก็จะกั้นเป็นโซนแบบนี้เลยนะครับผมจะกั้นเป็นโซนนะโซนใครโซนคนขับก็ส่วนโซนขับนะโซนผู้โดยสารก็ส่วนผู้โดยสารนะสำหรับผู้บริหารแล้วกันนะครับผม สำหรับผู้บริหารนะครับผมสำหรับมาเจตี้นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าแสน สภาพภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม ห้าแสน นะสภาพภายในก็จะประมาณนี้ถามว่าใช้งานได้ปกติไหมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะพี่นะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนี่ เห็นไหม ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติใช้งานได้ปกติคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนที่ผมเคยขายไปแล้วกันนะมาเจตี้นะครับผมแต่ว่าคันนั้นเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนั้นเป็นปี สองพันสิบเก้า นะต้องแจ้งอย่างนี้แต่ว่าคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมคันที่คันที่ผมเคยขายไปก่อนหน้านี้นะครับสี่คันนะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทถ้วนนะครับผมบางคันก็ มันมีสองคัน เก้าแสน กว่านะครับผมบางคัน เก้าแสน กว่าบางคันหนึ่งล้านถ้วนนะครับผมหนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปี ยี่สิบ ยังคาดเดาไม่ได้ว่าจะอยู่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าหนึ่งล้านแหละนะจะหนึ่งล้านเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผมว่ามันต่างที่ปีนะครับผมมันต่างที่ปีและคันนี้ราคาอาจจะไม่ถึงล้านสามนะครับราคาอาจจะไม่ถึงล้านสามเพราะว่าเลขไมล์มันอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนเจ็ด นะขอคนรับได้ขอลูกค้ารับได้แล้วกันนะครับผมนะราคาหนึ่งล้านมาเจตี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นะขอคนรับได้นะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ นะครับ นี่จะกั้นเป็นโซนแบบนี้นะคนขับก็ส่วนคนขับนะครับผม คนขับก็ส่วนคนขับนะ คน ผู้โดยสารก็ผุดส่วนผู้โดยสารนะครับผมสำหรับมาเจตี้นะ อ่ะ ไปกันต่อ นะครับไปดูสี่ประตูออโต้ดีกว่านะครับผมเป็นสี่ประตูเตี้ยออโต้ปีสองพันเท่าไหร่ไม่รู้นะปีสองพันเท่าไหร่ไปดูกันว่ามันมีกี่คันและ คันไหนน่าซื้อบ้างนะครับผมเพราะแต่ว่าก็ต้องแจ้งตามจริงนะครับผมว่าถ้าใครอยากได้ลูกค้าลูกค้าท่านไหนอยากได้สีเดิมนะครับลูกค้าท่านไหนอยากได้สีเดิมอย่างเงี้ย ก็แนะนำซื้อสี่ประตูเกียร์ออโต้ สี่ สิบกว่าคันนี้นะครับผมให้มาเลือกเอาดีกว่านะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมรถสีเดิมนะรถสีเดิม สีเดิมสีขาวนะลอกสติกเกอร์ออก รถสีเดิมเลยเดิมจากโรงงานนะครับผมเดิมจากโรงงานนะ นี่ นี่คือรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับผมราคายังไม่ออกนะราคายังไม่ออกนะครับผมรถเพิ่งเข้าใหม่ราคายังไม่ออกนะ นะครับ รถเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะมีทั้งหมดอยู่กี่คันสอง สี่หกแปดเก้า เก้าคันอยู่ฝั่งนู้นสิบคันมีอยู่สิบคันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหารถอยู่นะนะครับผมซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับทุกคันนะครับผมซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นี่คือรถที่เพิ่งลงทยอยเข้ามาใหม่สำหรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันนะครับผมเดี๋ยวถ้ามาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมมา ทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับผมหรือใครที่อยู่ใกล้นะครับผมอยากมาดูรถตัวจริงนะมาเลือกรถไว้ก่อนก็สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับพี่นะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับผมเซลเดย์พร้อมบริการนะครับผม นะรถทุกคันนะครับเป็นรถประวัติศูนย์แท้นะครับผมรถประวัติศูนย์แท้ไม่มีการตัดต่อไม่มีกอไม้นะครับผมเราไม่ทำบริษัทเราไม่ทำ รถหมดสัญญาเช่าเราไม่ทำนะครับผมรถหมดสัญญาเช่าเราไม่ทำไม่ตัดต่อไม่กอไม้นะนะครับประวัติศูนย์เช็คได้นะครับผมประวัติศูนย์เช็คได้นะใครที่ต้องการหารถนะครับผมหารถใช้งานนะประวัติศูนย์แท้นะครับผมก็สามารถมาเลือกมาจับจองมาดูรถได้นะครับผมมาทดลองขับได้นะที่โกดังของเราโกดังของเราไม่มีหน้าร้านนะครับผม อ่าต้องแจ้งอย่างนี้โกดังของเราไม่มีหน้าร้านไม่สามารถ walk in เข้าได้นะครับผมโกดังของเราไม่สามารถ walk in เข้าได้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับผมใครที่อยากมาดูรถนะครับผมสามารถติดต่อเซลล์ได้เลยนะนะครับผมเซลล์ก็มีเยอะแยะบานเบิกก็เลือกเอาเลยว่าจะซื้อกับใครจะซื้อกับคนไหนก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยหรือว่าจะซื้อผมก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้านะครับผมจะดูช่องผมแล้วไปซื้อกับเซลล์ท่านอื่นก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่าขายราคาเดียวกันนะครับผมขายราคาเดียวกันนะบริษัทเปิดมาราคาไหนเราขายราคานั้นนะครับผมนี่คือรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับพี่นะนะครับ อ่ะไปดูในส่วนของสี่ประตูกันบ้างนะสี่ประตู ก็สี่ประตูตัวสูงนะครับผมก็จะมีสี่ประตู Rocco นะเครื่อง สองจุดแปด นะครับผมเป็นตัวขับสองนะ เป็นตัวขับสองเกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่า รถตอนนี้มันมีให้ขายหรือเปล่า เห็นดูในสต็อกมันมีว่างอยู่สองคันนะครับผมใครที่กำลังมองหารถอยู่ที่อยากซื้อเลยนะก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผม นะแล้วก็จะมีแคปด้วยแคปเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแคปปีขออภัยแคปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เครื่อง สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะผมเกียร์ธรรมดาอ่ะคันนี้เอาคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะมันอยู่ใกล้นะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะสำหรับรถคันนี้นะครับผมนะปีเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนสองพัน บาทพี่นะครับผม หกแสนสองพัน บาทสำหรับ revo เครื่อง สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับผมคันนี้นะใครที่อยากได้ โฟร์ wheel นะครับผมติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับผมสามารถมาทดลองขับได้นะครับผมอ่ามาดูรถตัวจริงได้มาทดลองขับได้นะครับผมอ่ะ revo นะครับผม revo นี่ก็จะว่างอีกหนึ่งคันนะครับผม นะผมจำราคาไม่ได้อยู่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมและราคาน่าจะอยู่หก หกแสนเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมอ่ะรถทุกคันเป็นรถประวัติศูนย์แท้นะครับผมสี่ประตู revo Rocco คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับผมเกียร์ออโต้ขับสองนะ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับสองสำหรับรถคันนี้นะครับผมใครที่หารถอยู่นะใครอยากได้อยากซื้อรถเลยไม่รอราคาแล้วนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะพี่นะมันจะเหลือไม่เยอะนะครับผมเหลือไม่เยอะนะนะครับผมอ่ะ ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นตัวกระบะแคปปี สองพันยี่สิบ นะอันนี้เป็นปี ยี่สิบ แท้เลยไม่ครับไม่ใช่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะเป็นปี ยี่สิบ แท้นะครับผมนี่ก็จะเป็นคันนี้คันแรกเลยนะครับผมคันแรกนี่ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทรถเป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โลเท่านั้นนะครับผม หนึ่งแสน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โลเท่านั้นนะครับผมเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีการตัดต่อไม่มีกอใหม่แต่ทั้งสิ้นนะครับผมใครที่กำลังมองหารถอยู่ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับอ่ะไปดูในส่วนของ Fortuner นะครับผม Fortuner Fortuner นี่ก็เข้ามาใหม่อยู่สองคันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเข้ามาใหม่อยู่สองคันนะครับผมสำหรับ Fortuner Fortuner เข้ามาใหม่อยู่สองคันนะครับ อ่ะ Fortuner เข้ามาใหม่อยู่สองคันแต่ว่าคันที่เหลือก็เหมือนว่าจะมีราคาแล้วก็น่าจะมีคนจองไปแล้วบ้างแล้วบ้างนะครับผมนะ อ่ะนะครับผม Fortuner ก็จะมีเข้ามาใหม่คัน เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม สี่สี่ห้าสาม อย่างเงี้ยนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะนะครับผมแล้วก็ เจ็ดสามห้าหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับผมที่เข้ามานะคันอื่นก็มันมีขับสองเอ้ยขออภัยตอนนี้ ที่มันว่างน่าจะเหลือแค่ขับสี่ นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ นะ น่าจะเป็น เก้าสองสามหนึ่ง ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมจำไม่ได้ว่าทะเบียนไหน เก เก้าสองสามหนึ่ง คิดว่านะคิดว่านะคิดว่าเก้าสองสามหนึ่งนะครับผมเออ ไม่ขออภัยนี่นี่คันนี้คันนี้ คันนี้นี่สี่สี่ห้าสาม คันนี้ครับผมเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมเกียร์ออโต้นะเป็นตัว V นะครับผมราคา แปดแสนสี่หมื่น อ่าขออภัย แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะนะครับผม แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรถเป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ โฟร์ wheel สำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะเลขไมล์แสนสี่นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลผมรีวิวไปแล้วแหละคันนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะ รถพึ่ง ส่วนที่รถพึ่งลงนะครับผม ก็ยังมาไม่หมดนะ ก็ยังมาไม่หมดนะครับผมทั้งหมดมันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคันเดี๋ยวทยอยลงมาเรื่อยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาครบเมื่อไหร่นะครับผมไม่รู้ว่าจะมาครบเมื่อไหร่นะใครที่สนใจรถนะครับผมอยากเข้ามาดูรถจริงสามารถนัดผมล่วงหน้า โทรเข้ามานัดผมล่วงหน้าได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับพี่นะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับผม ใครดูคลิปนี้แล้วจนจบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง เปิดการแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม จะได้ไม่พลาด ว่า รถคันไหนที่เข้ามาใหม่นะครับผมใครที่เล็งอยู่นะครับผม ใครที่สนใจอยู่อยากเข้าอยากมาดูรถก็สามารถนัดล่วงหน้าเข้ามาได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ